สวัสดีพี่น้อง FC สุขุมสุขคนนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ก็ นะครับอยู่คอกกล้วยของพี่ซุยนะครับผม บ้านโคกสว่างนะครับตำบลบ้านเล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ไอ้ เพิ่นว่าครับมีควายงามๆมาเปิดอยู่หลายโตนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าไอ้เพิ่นจะเปิดราคาหลายปานใด ไปรับชมกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีจักตัวครับไอ้นะครับมาแบ่งพี่แบ่งน้องมื้อเนี่ย
มีโคมหนึ่งกับม่านหนึ่งครับ
โคมหนึ่งกับมาหนึ่งนะครับเนาะเอาแม่แรกกันก่อนครับไอ้
ครับ ครับ
แม่แรกได้ตั้งซื้อได้ยังบ้างครับเนี่ย
แม่แรกบ่ได้ตั้งซื้อไหมครับ
ไม่ได้ตั้งซื้อเนาะ
ครับ
ส่วนสูงไรปานใดครับไอ้ตัวนี้
ส่วนสูง138ครับ
38ประกันเลยป่ะนี่
ประกัน137ครับ กันพลาดไว้
อ๋อกันพาไปเนาะ
ครับ แต่ว่า138บวกอยู่แล้วคุ้ย
โอเคนะครับรถให้เส้นหนึ่งนะครับเส้นกลัว
ครับ
นะครับผม ในลูกไม่จากตัวแล้วครับไอ้นี่
ได้ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวตัวสองในท้องนี่บ่
ครับ ตัวสามในท้องครับ
สามในท้องเนาะนะครับโอเค
ครับ
นะครับผมต้นโตดีได้เนาะ
ครับ ประกันตำนี้ทุกอย่างครับ
ประกันตำนี้ให้นะครับ แข้งขาดีนุ่มที่เต้าครบได้เนาะ
ครับครบครับ
โอ้เชื่องอยู่นะครับนี่มอตาไม้ไม่ก็นิ่งอยู่นะครับ เขาเปิดดีนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ เล็บแข้งเล็บขานะครับ ต้นตัวดีตอนนี้สถานะก็คือใส่ ทองสร้างอุดรนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อนะครับทางอุดรนะครับผม นะครับ ใบหลอดครบนะครับ กำหนดคลอดที่กสิอยู่17 มีนาคมสิคลอดแล้วตัวนี้
ครับใกล้แล้วครับ
นะครับ1 เดือน2 เดือน
ท้อง 8 เดือนแล้วครับ
นะครับทองแก่ๆแล้วนะครับ
ครับ
ทองสร้างอุดรนะครับ137บวกแล้วพี่น้องนะครับประกัน137เด้อ นะครับผมมาเบิ่งต้นตัวเอานะครับอยู่ บ้านโคกสว่างนะครับ ตำบล นะครับเราอำเภอเพ็ญนะครับนะครับโอ้นะครับมีหินงามๆเลยนะครับ ทองที่3ในทองนะครับทองแก่นะครับทองสร้างอุดรเอาโคแม่เดียวนี่ไม่ซื้อจะว่าไปอะไรไปไหนครับเปิดราคาอะไรไปไหนแม่นี่
เปิดไว้ที่105,000ครับ
105,000
ครับ
ห่วยไปรุ่นลูกสร้างอุดรอีกเนาะ
ครับ2 เดือนคือได้รุ่นสร้างอุดรเลยครับ
โอ้นะครับ
ต่อรองได้อีกต่างหากครับ
พี่น้องครับ ต่อได้อีก
ครับ
ห่วยนะครับมันพ่อฟังอยู่เลยครับพี่น้องนะครับนี่
ครับบ่กินข้าวคำเดียวดอก
ในลูกสร้างอุดรพร้อมเนาะแต่กับบ่รู้ว่าเป็นผู้หรือเมียเนาะ
ครับ ครับ อันนี้บ่รู้ครับบ่รู้
ให้รุ่นเอา นะพี่น้องนะครับนี่นะครับ เขาเปิดดีเลยนะครับผม
หูครับกล้วยครับ
137นะต่อได้อีกว่าท่านนะครับเปิดไป105,000นะครับอ่ะผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นะครับ พี่ซื้อขอเบอร์นะครับพี่เบอร์โทรครับ ครับผม ครับผม
084-047-9958
9958 โอเคนะครับเปิดตัวแรกไว้นะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
105,000นะครับทองสร้างอุดร นะครับแก่ๆเลย8 เดือนนะครับผมอ่ะพี่เอาโคมมาเลยเป็นโคมแม่ลูก
ครับผมแม่ลูกครับ
นะครับผม แนะนำตัวแม่นะครับเป็นยังไงครับสูง
แม่ซื้อ ใบเตยครับ
แม่ใบเตย
ครับแม่ใบเตย
สูงไรได้
สูง142บวกครับ
142บวก
ครับ
คืออ่างไงแท้
คือประกัน142ครับ
142เลยประกันเลย
ครับประกันเลย
บ่ขาดเลยเนาะ
ครับบ่ขาดครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับไอ้เนี่ย
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ
ลูก2 ตัว
ครับ
ตอนนี้ก็คือท้องว่างเนาะ
ครับบ่โค้มตัวมาแล้วครับโค้มตัวครับโค้มตัว
คมตัวมาแล้วบ่ใส่พออะไรพี่
ใส่พอเจ้าพรเทพเป็นลูกชายของปังแปดริ้วครับ
อยู่บ้านเฮานี่เนาะพ่อพันเนาะ
อยู่บ้านเฮาเนี่ยครับบ้านโคกสว่างครับ
โอ้ยนะครับสะอ่อนนะพี่น้องนะครับเพื่อเราแต่ละตัวนี่นะครับตันจะลืออยู่นะพี่น้องนี่ นะครับนี่ งามๆเลยนะครับ ได้ละลูกเพิ่นนะ
ลูกเพิ่นเข้าไปในคอกบ่
เดี๋ยวบ่ไปยังครับเดี๋ยวค่อยทายแม่มันก่อน
ยายอะไรยาย
นะครับ เสื้อไซส์เราก่อไปไหนพ่อหูบ่แม่นี่
เตี้ยสายกล้วยงาม บ้านๆอุดรเฮานี่แหละครับกำลังมันพัฒนา
ครับผม
ครับ
โอ้ตุนโตดีเนาะ คุณอาไทยนะ
อ่างยาวใหญ่
โอ้ครับ นะครับ ตันเลย นะครับ เล็บแข้งเล็บขาดีบ่อย
ดีครับดีประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างเนาะ
เพื่อแม่นี่
ไม่มันประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างเลยครับ หูกินยาเก่ง
หูกินยาเก่งนะครับ โอ้นะครับ ของข้อ1 เซน2 เซนเนาะเออเผาไงนะครับ
ครับ
กำไรขาหลังนะครับมีถุงเท้าขาวนะครับ โอ้สวยนะครับแค่หลอกแค่หลัง นะครับ
อย่า
งามๆเลยนะครับผม
อย่า
เป็นลูกสาวป่ะครับ
ครับลูกสาวครับ
ลูกสาวผู้ใดพี่แนะนำนะครับเลย
ลูกสาวของเจ้าพรเทพสายลูกชายของปังแปดริ้วคือเก่าครับ
ลูกชายของปังไปเร็วเนาะเป็น
ผมว่ามันทรงลูกผมก็เลยเอาใส่พ่อเก่าครับ
ร้านปังบ่ คิดว่าเอิ้นว่าร้านปังได้บ่
ครับเอิ้นร้านปังครับนี่
น้องเอิ้นร้านปังเนาะ
ครับ
โอ้ คมโตมากมาพี่นี่
ครับโค้มโตครับ
จักเดือนเรานี่คือไงเลยพี่นี่
กล้วย3 เดือนครับ
3 เดือนสูง
สูง 105 เส้นครับ
105 เส้น
ครับ
แหมนะครับพี่น้อง นะครับลูกของพ่อนเทพวัฒนธรรมนี่นะครับเป็นพ่อพันธุ์ประจำ บ้านนะพี่น้องนี่นะครับเป็นร้านของป้าปังนะครับนี่ นะครับร้านป้าปังนะครับ3 เดือนที่ไหน
ครับ3 เดือน
โอ้นะครับพูดนะครับ แค่หลอกแค่หลังขวัญ งามๆเลยนะครับเจ้าพรเทพนะครับบ่ต่ำก็ยังว่าได้มีโอกาสนะไป เบิ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าก็เพิ่นว่ามันใหญ่ นะครับนี่นะครับเป็น ลูกไส้ปังนะครับอันนี้ก็เป็นร้านปังนะครับผม
ครับ
ของพี่ซุยนะครับ อ๋อเป็นพี่ซุยครับ แม่ ก็จำ
แม่ใบเตย
แม่ใบเตยเนาะ
ครับ
กับลูกไส้ปังแปดริ้ว
ครับ
นะครับสูง142นะครับผม
ครับ แล้วท้องกับโค้มโต
โค้มตัวของตัวพรเทพอีกก็คือ
โค้มโตได้
พ่อนี่นั่นบ่
ผ่านรอบนึงแล้วครับ
พ่อด้วยกันนี่นั่นบ่
ข้อเดียวกันครับผ่านรอบนึงแล้วครับ
โอเค อ๋อผ่านรอบนึงแล้วนะครับพี่น้อง พี่ซุยจะว่าไปอะไรเลยพี่
กับ เว้าไว้ว่า290,000ครับ
290,000
ครับ
โอ้นะครับพี่น้อง
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อได้อีก
ครับ
นะครับ
ว่าแต่มาหอดมาถึงกัน
มอนมาถึงกันนะครับ โอ้นะครับพี่น้องก็มาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะ
ครับมาเบิ่งตัวจริงเน้นครับเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงเอาครับเพราะว่ามาจับมาบ่ายเบิ่งนะครับมาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหาง
ครับมาจับมาบ่ายเบิ่ง
นี่ครับนี่
ถือ ลักษณะถือ
เป็นยังไงนะครับถือตาผู้ใดบ่นะครับแต่ว่าลูกคนนี้อู้นะครับใจลูกออกมาเจ้าพันเทพนี่
โชค สโลกบ่ กับเจ้าของ
บ่ธรรมดานะครับผม ลูกแข้งขายังไงเลยนะครับ เอานะครับครับ พี่ซื้อมีอีกให้เปิดให้ชมตัวนึงป่ะพี่
ครับมีอีกตัวหนึงครับ
นะครับเอามาเลยพี่มันนี่ก็เปิดให้ชมได้เนาะ
ครับ
นะครับเปิดให้ชมกึ่งชมกึ่งโชว์กึ่งเปิดนะครับพี่น้องนะครับผมเสื้อไซส์เรากอยไปนะครับแม่นี่ไอ้พุ่มนี่
แม่เขาเป็นสายอุทัยครับ
ครับผม
ครับ
จักปีแล้วครับอายุเพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
กล้วยนี่ มันสิลูกที่สี่ครับตัวนี้ครับ
ลูกที่สี่
ครับปีมันผมกับบ่รู้
ลูกผู้ใดครับนี่ ลูกได้จักมืออะไรนี่
ลูกได้14 15 มื้อแล้วครับ
ลูกผูป่ะครับเน้นป่ะ
ครับลูกผู้
ลูกของผู้ใดของผู้ใดครับพี่
เป็นลูกของ พรเทพเจ้าพรเทพ ลูกชายของปังแปดริ้วครับ
อันนี้ก็ร้านปังอีกตัวนึงป่ะเนี่ย
ร้านปังครับ
15 มือบุ๊บนะครับแข้งขา
ครับ
นะครับนี่ ลูกของโจพ่อนเทพนะครับ เป็น
เนี่ย
ลูกป้าปังนี่ก็เป็นร้านป้าปังอีกตัวนึงนะครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งพัฒนาการ
ครับ
นะครับผมก็ฝากติดตามน้องเนี่ยนะครับ แม่นี่ตั้งซื้อป่ะครับไปนี่
ตั้งชื่อแพ้วพราวครับ
น้องแม่แพ้วๆเนาะ
ครับแม่แพ้วพราว
โอ้เขาเพิ่นไหม นะครับ
เนี่ย
เป็นว่าเป็นสายอุทัยนะครับนี่ตาแก้มแก้มจำมี นะครับอ่องข้อ1 เซน2 เซนนะครับ อย่างบัวงามเลยนะครับนี่บูเขาเพิ่นไหม
เขาคาราบาวครับ
เขาคาราบาวนะครับนี่ โอ้นะครับงามๆเลยนะครับอันนี้ก็หลังไม้ไหนเนาะพอเด็กได้เนาะ
ครับหลังไม้ครับหลังไม้
หลังไม้ หลังไม้นะครับพี่น้องตัวนี้เด้อนะครับผม
ครับ
ขออนุญาตราคาหลังไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
กับลูกไส้นะครับ เจ้าหลาน พรเทพนะครับ เป็นหลานของ ป้าปังนะครับพ่อเพิ่นก็เป็นลูกปังเป็นริ้ว
ร้านของป้าปัง
นะครับนี่โอ้นะครับ
มาเอาไปตั้งซื้อเอาครับลูกไส้
ตั้งเสือเนาะได้15 มือหนึง นะครับผมเอาพี่น้องนะครับผมกับฝากไว้นะครับผมคลิป
ครับ
นะครับคอกล้วยของพี่ซุยนะครับบ้านโคกสว่างนะครับตำบลบ้านเรา
ครับ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับสนใจตัวใดนะครับโทรสอบถามกินกลาง
ครับ
นะครับผมพี่ซุยผมขอเบอร์ทิ้งท้ายนะครับไปเบอร์โทร ครับผม ครับผม
061-443-7701
7701เนาะพี่ซุยบ้านโคกสว่าง
ครับ ครับ
ไปเลยครับพี่ไปเลยครับไปเลยนะครับฝากไว้นะครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ก็นะครับบอสตามก็จะได้อำลาพระจากครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสวัสดีครับพี่ซุยครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดี